สวัสดีครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นคลิปนะครับ แนะนำวิธีการทำบทเรียนคอมพิวเตอร์ช่วยสอนนั่นเองนะครับ ก็หลังจากคลิปนี้ไปนะครับ ก็จะเป็นเทคนิคต่างๆนะครับ ที่เพิ่มความน่าสนใจให้กับตัวของสื่อการเรียนการสอนของเรานะครับ ทุกคนลองนำไปปรับใช้ดูนะครับ ก็สำหรับคลิปวันนี้เราจะมาทำตัว Pop up นั่นเองนะครับ ในลักษณะแบบนี้ผม preview this slide อ่ะถ้าสังเกตตอนนี้เราจะมีลูกลูกลูกสีอยู่สอง สองลูกเห็นไหมครับ ลูกนี้กับลูกนี้ สีฟ้าและสีแดงนะครับ แต่ที่เราจะนำมาประยุกต์ใช้เช่น พอเอาเมาส์ไปวางปุ๊บนี่เห็นไหมครับ มีข้อความเด้งขึ้นมาเอาเมาส์ออกข้อความหาย เราสามารถใส่ลูกเล่นได้ เช่น วางเสร็จปุ๊บมีเสียงข้อความอ่านขึ้นมา เราก็ทำได้นะครับ แล้วก็นำการประยุกต์การใช้เสียงในปุ่มพวกนี้เอามาใช้งานได้เหมือนกันนะครับ นี่ลักษณะแบบนี้เลย เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำนะครับตัวนี้กัน เอาแบบไม่มีเสียงก่อนนะครับ ถ้าคุณครูทำได้แล้วคุณครูก็ค่อยไปปรับแต่งในแถบของ property นั่นเองนะครับ นี่ลักษณะแบบนี้เดี๋ยวเรามาลองกันเลยนะครับ อันดับแรกผมจะ new slide ที่เป็น blank slide สีขาวๆขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับ ส่วนวิธีการเซฟให้คุณครูดูแบบนี้นะครับให้เดี๋ยวคุณครูดูตามแบบนี้วิธีการเซฟนะครับอ่ะรูปที่เป็นภาพนิ่งเนี่ยนะครับ เช่นสีแดงกับสีน้ำเงินเนี่ยเราสามารถเซฟเป็นรูปเดียวกันมาได้เลยนะครับ เราสามารถเซฟเป็นเป็นภาพนิ่งขึ้นรวมกันมาได้เลยนะครับ แต่นี้ผมเซฟแยกออกมา แล้วก็ข้อความเห็นไหมครับ นี่ข้อความผมก็เซฟแยกออกมาเป็นสองอัน นี่ข้อความสองอัน รูปนี้เราอาจจะเซฟแยกกันมาก็ได้นะครับ แต่เดี๋ยววิธีการทำเราทำเหมือนกัน เราไปดูพร้อมๆกันเลยนะครับ วิธีการทำอันดับแรก เราจะเอาตัวสีที่เป็นวงกลมเนี่ยเข้ามาก่อน ไปที่ Media แล้วก็ Image อ่ะผมเอาเป็นสีแดงเข้ามา ผมดับเบิลคลิกนะครับ และตอนนี้ถ้าสังเกตเนี่ยสีแดงผมเนี่ยมันอันใหญ่มากนะครับแล้วเดี๋ยวมันจะทับอันอื่น ผมไปที่แถบของ Property แล้วเลือก Edit Image แล้วผมก็ทำการ crop มันสักนิดหนึ่งนะครับ crop มันให้ขนาดมันเล็ก นี่ผมลาก crop แบบนี้เลย crop มันหน่อย แต่โดยปกติถ้าเราเซฟมาเป็นไฟล์เดียวไฟล์เดียวเนี่ย มันก็ไม่มีผลอะไรมากมายนะครับ แล้วก็กดโอเค แล้วเราก็ทำการย่อ ย่อนิดนึง แล้วก็จัด อ่ะ สมมติไว้ตรงกลางแบบแบบนี้เลย พอเราได้แบบนี้เสร็จนะครับ สิ่งที่เราจะทำต่อก็คือ เราจะเลือกเครื่องมือ ชื่อว่า Object นะครับ พอ Object เสร็จ เราก็เลือกตัวนี้เลยครับ ตัวที่ชื่อว่า Lower Image เราคลิกลงไปหนึ่งครั้งปุ๊บ แล้วเราก็เลือกตัวรูปภาพที่เราต้องการใช้เขาขึ้น เช่น ของผมเมื่อกี้มันเป็นสีแดง ผมก็อยากจะให้ตัวสีแดงขึ้น ผมก็เลือกสีแดงกด Open เข้ามานะครับ พอ Open เข้ามา ตัวรูปภาพของเราเหมือนเดิม มันใหญ่เห็นไหมครับ มันมีกรอบใหญ่ เราจะไป crop Edit Image แล้วผมก็เลือกคำว่า crop แล้วก็ crop รูปภาพ crop รูปภาพเขานิดหนึ่งนะ เข้ามา พอ crop รูปภาพเสร็จ crop รูปภาพเสร็จกดโอเคนะครับ ผมลืมเมื่อกี้ crop ใหม่ crop รูปภาพ ถ้าใครที่เซฟเป็นรูปไฟล์เดียวไม่มีพื้นหลังมาก็ไม่ต้อง crop นะครับ อย่างผมพอดีเซฟมาแล้วมันขนาดใหญ่ crop โอเค แล้วผมก็อาจจะย่อขนาดนิดนึง ย่อมาเรียงแบบนี้ อ่ะ ก่อนจะเรียงเราสังเกตตรงนี้เห็นไหมครับ มันจะมี area ตรงนี้เกิด เกิดขึ้นมา area ตรงนี้นะครับ ให้เราลากตรงนี้เอามาวาง ล้อมตัวที่เราอยากจะเอาเมาส์ไปชี้แล้วให้ข้อความขึ้น ล้อมแบบนี้เลยครับ พอล้อมเสร็จครับ ในแถบของ property เขาก็จะมีพวกนี้อยู่เห็นไหมครับ เนี่ย พวกเนี้ย พวกนี้เลยนะครับ ปึ๊บ อ่า เราเลือกเป็นอันนี้ได้เลยนะครับ ตรงเนี่ย lower area style แล้วเปลี่ยนตรงนี้เป็นศูนย์ เราจะไม่เอารูปไม่เอาอะไรเลยนะครับ เปลี่ยนเป็นศูนย์ แล้วเราก็มาจัดตรงนี้ ให้เขาขึ้นแบบนี้ครับ ก็คือความหมายของเราคือ พอเมาส์วางตรงนี้แล้วให้เขาขึ้นนะครับ ในส่วนของ action นี่ เราจะใส่ action อะไรไปอีกก็ได้นะครับ ตรงนี้ จะ add audio เข้าไปก็ได้ พอเมาส์ไปชี้ปึ้ง แล้วให้มันมีเสียงขึ้นมาก็ได้เหมือนกันนะครับ อันนี้แล้วแต่เราจะไปดีไซน์ไปใช้งานนั่นเองนะครับ อ่ะ สมมุติผมบอกพอชี้เสร็จผมจะ add audio เข้าไป ผมเอาเสียงที่มีอยู่ใน library และเป็นเสียง background แล้วกัน เสียงนี้ กดโอเค เซฟ อ่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาลองเล่นพร้อมๆกันว่าถ้าเราเอาเมาส์ไปชี้ มันจะเป็นยังไงครับ View แล้วก็ This Preview
ยินดีต้อนรับเข้าสู่บทเรียนคอมพิวเตอร์ช่วยสอน
อ่ะ มันเล่นเลย อ่ะ แสดงว่ามัน มันผิด มันไม่ตรงกับที่เราต้องการนะครับ ถ้าเราทำอย่างนี้ไม่ตรง อ่ะ นี่แสดงว่ามันเล่นเลย ให้เราเคลียร์ลบออกไปก่อน อ่ะ มันไม่ตรงกับที่เราต้องการ เราต้องการยังไง เราต้องการเมื่อเมาส์ไปชี้ ใช่ไหมครับ เราเมื่อเมาส์ชี้มันจะมีนู่นนี่นั่นอะไรพวกนี้นะครับ แสดงว่า อ่ะ เราเมื่อกี้เราต้องเลือกอันนี้ Image หรือเปล่า อ่ะ เราลอง ลอง Option นี้ ลองใส่เสียงเข้าไปดู ครับ ลองใส่เสียงเข้าไปดู Library อ่ะ ลองใส่เข้าไปดู เราลองใส่เสียงเข้าไป ลองกด Preview ดูนะครับ Preview อ่ะ ผิด เดี๋ยวผมจะ Preview this slide Preview this slide
ยินดีต้อนรับเข้าสู่บทเรียนคอม
อ่ะเหมือนกัน อันนี้เราทำ ผม ผมทำให้ทุกคนดูนะครับว่าเราใส่แบบนี้ไม่ได้ ถ้าเราจะใส่เราทำยังไงนะครับ เราจะใส่ว่า เอ้ย คลิกเสร็จมีเสียง เราทำยังไงนะครับ เรากดตรงนี้ ตรงแถบสีแดงเนี่ย แล้วเรากด Star View ปึ๊บ พอกด Star View นะครับ ให้เรา add ขึ้นมาหนึ่งอัน เลือกเป็น Image ตัวนี้นะครับ และใน Image เนี่ย ใน Option เนี่ย เขาจะมีให้เราใส่เสียงลงไปนะครับ จะมีให้เราใส่เสียงลงไป อ่ะ เราลองกด Audio เข้ามา ดูซิว่ามันจะแตกต่างกันไหมนะครับ อันนี้ อ่ะ โอเค Save Save กด Save อ่ะ แล้วเราลองกลับไปดู ปึ๊บ ลองกด Preview ครับ กด Save แล้วลอง Preview ดู อ่ะ ลองเอาเมาส์ชี้
ยินดีต้อนรับเข้าสู่บทเรียน
เห็นไหมครับ นี่พอเมาส์ออกเขาก็เลิกอ่านไปเลยนะครับ พอเมาส์ชี้
ยินดีต้อนรับเข้าสู่บทเรียนคอมพิวเตอร์ช่วยสอน
อาจจะอยู่ในลักษณะแบบนี้นั่นเองนะครับ อันเนี้ยคุณครูก็นำไปประยุกต์ใช้กับงานของคุณครูหรือ ซี เอ ไอ ของคุณครูนะครับ เหมือนที่ผมบอกอะเมื่อกี้ถ้าเราใส่ด้านหน้าตรงนี้นะครับ แล้วก็มา add audio เนี่ย พอเรา play ปุ๊บเขาก็เล่นเลยนะครับ แสดงว่าวิธีการใส่คือเราต้อง double click ที่กล่องข้อความที่เราจะให้เด้ง แล้วเลือกตรง Smart View แล้วเราก็ add เสียงเข้าไปเลยนะครับ แล้วเวลาเขาโชว์ เหมือนตัวอย่างเนี้ยนะครับ เวลาเขาโชว์ แม้ก็ไม่มีเสียงอะไร แต่เวลาเรากด
ยินดี
เวลาเราเอาเมาส์ไปชี้ปุ๊บ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่บทเรียนคอมพิวเตอร์ช่วยสอน
นี่พอเราเอาเมาส์ไปชี้เขาก็จะเล่นเลยในลักษณะแบบนี้นะครับ คุณครูก็นำไปประยุกต์กับข้อความของคุณครู เช่นเป็นข้อความภาษาอังกฤษ อ่า พอเด็กเอาเมาส์ไปชี้ปั๊บ ให้เขาอ่านขึ้นมาก็ได้เหมือนกันในลักษณะแบบนั้นนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับ เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆนะครับ หลังจากนี้ก็จะเป็นเทคนิค ล้วนๆหรือว่าวิธีการต่างๆ ที่ทำให้สื่อการเรียนการสอนของเราเนี่ย มันดูน่าสนใจมากยิ่งขึ้นนั่นเอง ครับ ก็สำหรับคลิปนี้จบไว้เพียงเท่านี้ครับ